ถึงกับน้ำตาร่วงเมื่อได้ยินครอบครัวสามีพูดแบบนี้ เจนนี่รัชนกงานนี้ทำเอาหลายคนสนใจและมอบกำลังใจให้ล้นหลาม แต่งงานและมีลูกที่น่ารักด้วยกันแล้ว ระหว่างเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตและยิวฉัตรมงคล เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดสาวเจนนี่พร้อมลูกสาวสามี และครอบครัวสามีออกรายการคุยแซ่บโชว์ เปิดใจถึงกันและกันจนสาวเจนนี่น้ำตาไหล ลูกสะใภ้คนนี้ถูกใจแม่ไหม คุณแม่ยิว ถูกใจค่ะ เขาเป็นคนง่ายๆ ไม่ซับซ้อน พูดอะไรเปิดเผยตรงไปตรงมา พี่นก ทุกอย่างแตกต่างจากข่าวแทบทั้งหมด คือจากข่าวเขาดูหยิ่งเกรี้ยวกราด จริงๆ ลึกๆ เขาเป็นคนอ่อนแอนะคะ เวลามีข่าวอะไรแรงๆ นั่งร้องไห้ แต่พอมาเจอคนอื่นก็เฮฮาปกติ แต่พอเหลือแค่ยิว พี่ร้องละจริงๆ เขาเป็นคนสนุก ตลกลึกๆ เขาเป็นคนอ่อนแอ รู้สึกยังไงบ้างที่คุณแม่พี่นกพูดถึงเราแบบนี้ เจนนี่ มันก็อบอุ่น น้ำตาคลอเลย เพราะว่าเราเหมือนมีครอบครัวใหญ่ หนูสามารถคุยกับพี่นกได้ทุกเรื่อง บางทีหนูเจอข่าว เจอเรื่องไม่ดี หนูก็ทักไปคุย ขณะที่คนทั้งโซเชียลพยายามเข้ามาถาม เรื่องเป็นยังไงมึง จริงหรอ แต่ครอบครัวยิวไม่เคยอะไรเลย มันจะมีไลน์กลุ่มของครอบครัวที่หนูอยู่ในนั้นด้วย ก็จะมีข้อความว่าสู้ๆนะลูกเจน เจนเป็นไงบ้าง ไม่มีแบบข่าวจริงไหม เขาไม่เคยถามหนูเลย จนถึงวันนี้เขายังไม่เคยถามเลยว่า ข่าวที่ออกมาเป็นยังไง คือเขาสัมผัสเอาจากปัจจุบัน จนถึงตอนนี้ เขาจะให้คำที่แบบฮีลใจความเป็นจริง ที่ฟังแล้วอบอุ่นใจ เราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ได้โดดเดี่ยว เรามีครอบครัวที่ใหญ่ขึ้น อยากบอกอะไรกับคุณแม่และพี่นกไหม เจนนี่ ต้องขอบคุณที่ต้อนรับหนูเป็นอย่างดี และไม่เคยเอาความดังหนูมาใช้ประโยชน์เลย แล้วก็ขอบคุณที่สอนหลายๆอย่าง ขอบคุณที่ให้คำแนะนำคำปรึกษา แล้วก็คงจะมีบ้างแหละ ที่เราผิดพลาดไปก็ขอโทษนะคะ คือเขาไม่เคยบอกว่าหนูผิดพลาดตรงไหนนะ แต่หนูว่าคนเราถูกเลี้ยงมาไม่เหมือนกัน บางทีไปอยู่บ้านเขา มันก็ต้องมีการแสดงบางอย่าง ที่อาจจะดูไม่น่ารัก แต่สุดท้ายก็ขอบคุณที่ทุกคนให้การต้อนรับ แล้วก็รักหนู แล้วหนูก็รักครอบครัวยิวมากเหมือนกัน คุณแม่ยิว ตอนที่เขาตัดสินใจแต่งงานกันตอนอายุ ยี่สิบ กว่า แม่เป็นห่วง แต่ตอนนี้แม่ภูมิใจมากๆ เขาเติบโตเลี้ยงดูครอบครัวให้มีความอบอุ่นกับลูกกับเมีย เจนนี่ แม่จะพูดตลอด ลูกเจนฝากด้วยนะ แม่กลัวว่าต่างฝ่ายต่างอายุน้อย กลัวว่ามันจะไปไม่รอด จะกังวล แต่พอคุยกันจริงๆ พี่นกนั่นแหละที่เป็นคนบอกว่า แม่ปล่อยให้เขาไปใช้ชีวิตไปเถอะ จะรอดหรือไม่รอดไม่มีใครการันตีได้หรอก มันต้องเป็นไปตามธรรมชาติ ให้เขาแก้ปัญหากันเอง